เอาละทุกคนเรามาชมน้อง mokoko V สอง กันต่อดีกว่านะครับ ซึ่งคลิปคราวก่อนเนี่ยผมเคยโชว์ตัวน้อง mokoko V หนึ่ง ไปแล้ว ซึ่งน้องน่ารักมากๆ คราวนี้ผมจะมาแกะ Review ตัวน้อง mokoko V สอง กัน เรามาเริ่มจากตัวแรกกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวน้อง mokoko ตัวเล็กนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนพวงกุญแจ เรามาสำรวจตัวกล่องกันดีกว่า นี่จะมีเขียนคำว่า Pop Land นะครับ The Monster Mokoko เห็นสติกเกอร์แบบนี้แสดงว่าตัวน้องมีกลิ่นนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากลิ่นของน้องนี่จะแตกต่างกับเวอร์ชันแรกหรือเปล่า แล้วก็ตัวกล่องจะเห็นตัวน้องอย่างชัดเจนมากๆนะครับ นี่ด้านล่างก็จะเขียนชื่อชุดว่า Fall into Spring นะครับ Vinyl Pouch Door Pendant นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นด้านหลังนี่ด้านหลังก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Land The Monster นะครับ How to Work มีโฮโลแกรมรุ่นใหม่นะครับ ตรวจสอบว่าเป็นของแท้หรือของปลอม นี่แล้วก็เป็นพวก Product Spec กับ Warning ต่างๆ ด้านบนแบบนี้แล้วก็ด้านล่างจะมีแบบนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาแกะดูน้องกันดีกว่าครับ เอาละครับผมแกะตัวน้องออกมาจากตัวกล่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองตัดไอ้พวกสายเคเบิลต่างๆ แล้วมาดูตัวน้องกัน และนี่ก็คือตัวน้อง Mokoko Fall into Spring นะครับ น้องน่ารักมากๆ แล้วก็จุดเด่นก็ยังคงเป็นกลิ่น ผมคิดว่ากลิ่นน่าจะเหมือนกับเวอร์ชันแรกนะครับ กลิ่นดูคล้ายกันมากๆเลยนี่ ตัวน้องมีความสวยงามมากๆ ดูชุดสิ อลังการกว่าแบบเวอร์ชันแรกอีก แล้วก็ตัวน้องในเวอร์ชันที่สองเนี่ย ส่วนใหญ่ราคาจะแพงกว่าเวอร์ชันแรกนะครับ นี่ อันนี้เรามาสำรวจตัวน้องกันดีกว่า ตัวน้องก็จะเหมือนเดิมนะครับ มีจมูกเป็นรูปหัวใจ แล้วก็มีการกรีดตาประมาณนี้ อาจจะเป็นขนตาก็ได้นะครับ แต่ผมเรียกกรีดตาก่อน กรีดตาประมาณนี้นะครับ นี่น้องน่ารักมากๆ ตัวน้องจะยังคงเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ แล้วก็บนหัวจะมีทัดดอกไม้แบบนี้ด้วย น้องใส่ชุดแบบข้างบนก็จะเป็นเหมือนหมวกแบบผู้ดีสมัยเก่า แต่งหมวกประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้องใส่เป็นคล้ายๆเหมือนผ้าแบบขาวๆบางๆ คือแบบอุ๊ยน้องดูเป็นผู้ดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วน้องก็มีตัวผูกโบตรงนี้ด้วย โบก็แบบตอนแรกที่มันอยู่ในกล่องมันแบบดีดขึ้นมาแบบนี้ อาจจะดัดลงมายากนิดนึงนะครับ ด้วยความเอ่อยากๆของน้องนี่ดูดิ เส้นโบมันก็เลยแบบดีดซะขนาดนี้นะครับ อาจจะไม่งามเท่าไหร่นะครับสำหรับน้องคนนี้นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ น้องก็ขยับหัวแล้วก็พวกแขนขาขยับได้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวด้านหน้าของน้อง mokoko อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน แล้วก็ด้านล่างของน้องก็จะมีตัวปั๊มเขียนว่า Pop Mart กับคาซิงนะครับ นี่ บริเวณนี้จะเป็นห่วงนะครับ นี่ก็จะเหมือนรุ่นแรกนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวห่วงแบบนี้นะครับ นี่สำหรับชุดนะครับ ผมขอลองสำรวจนิดนึง ไม่แน่ใจว่าน้องจะถอดชุดได้ไหมเอ่อถ้าเป็นหมวกคิดว่าถอดไม่ได้นะ เหมือนจะมีเชือกตรงนี้พันไว้อยู่ ไม่แน่ใจอาจจะถอดไม่ได้นะ แต่ว่าชุดข้างล่างนี้ที่เป็นชุดขาวๆตรงนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆตัวแท็บผ้าแบบนี้ ก็สามารถที่จะดึงแล้วก็เปลี่ยนชุดให้น้องได้นะครับ แต่ว่าอย่าเปลี่ยนเลยผมว่าชุดนี้น้องเข้ากันมากๆ แล้วก็ดูแบบผู้ดีผู้ดีสุดๆ นี่ ถ้าใครมีพวงกุญแจน้องคนนี้ก็ยินดีด้วยครับ น้องน่ารักมากๆเลยนี่ ต่อไปจะเป็นตัวน้อง mokoko ตุ๊กตาไซส์ใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีพวกกระดาษไขพวกนี้คุมตัวน้องอยู่ เดี๋ยวเราลองแกะกระดาษนี้ออกมาสำรวจตัวกล่องกันดีกว่า อันนี้จะเป็นตัวกล่องของน้อง mokoko V สอง นะครับ ก็มาสำรวจตัวกล่องกันดีกว่า นี่ค่อนข้างใหญ่เหลือเกิน ข้างบนจะมีเขียนโลโก้ของตัว Pop Land The Monster นะครับ แล้วก็มีเขียนชื่อของน้อง mokoko อยู่ตรงนี้ ตัวกล่องก็จะเห็นตัวน้อง mokoko อย่างชัดเจน แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับ ซึ่งจะบอกว่าตัวน้องมีกลิ่น ซึ่งก็ขอเดาว่ากลิ่นคงเหมือนกับรุ่นแรกเช่นเดียวกับตัวที่เป็นพวงกุญแจตัวเล็กเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มีเขียนชื่อชุด Fall into Spring นะครับ Vinyl Pouch Doll นี่น้องตัวใหญ่มากๆเลย อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นดอกไม้แซมๆประมาณนี้ แล้วก็กล่องออกเป็นโทนสีเหลืองๆ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ก็จะมีโลโก้ของตัว Pop Land The Monster แล้วก็มีเอ่อ คิว อาร์ Code ตรงนี้ไว้ตรวจสอบว่าเป็นของแท้ของปลอม มีตัว warning แล้วก็ product spec ด้วย อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ นี่เป็นน้อง mokoko น่ารักมากๆ แล้วก็เขียน An Invitation for a Spring Day สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Catch the Moment นี่แสดงว่า Product นี้อาจจะออกในรุ่นปีของ สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง ด้านบนยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนตัวหิ้ว สามารถที่จะดึงแล้วก็เอาหิ้วกล่องน้องตัวนี้ไปได้เลย อันนี้จะเป็นด้านล่าง เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องตัวน้อง mokoko นะครับ Fall into Spring Vinyl Pouch Doll กันดีกว่า วิธีเปิดกล่องยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ดึงตัวสลักตัวนี้ออก จากนั้นก็ดันขึ้นนี่ก็จะเจอกับตัวการ์ด confirm สำหรับตัวการ์ด confirm ด้านหน้านี่ก็จะเป็นตัวน้อง mokoko นะครับ แล้วก็มีเขียนชื่อชุดว่า Fall into Spring อันนี้จะเป็นด้านหลังมีเขียนโลโก้ของตัว Pop Land The Monster นะครับ ตัวการ์ดก็ยับเหมือนเดิมนะครับ <laughs> น่าเสียดายอีกแล้ว นี่ใส่ยังไงให้มันยับ หลังจากที่เราเจอการ์ดนะครับ ถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆ นี่ก็ จะเป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองดันตัวน้องออกมาจากกล่องกัน อันนี้ผมก็หยิบน้องออกมาจากตัวกล่องเรียบร้อยนะครับ ก็ยังคงมีตัวพลาสติกตัวนี้คุมอยู่ เอาละ เดี๋ยวเราแกะพลาสติกแล้วก็ตัดพวกสายเคเบิลต่างๆ แล้วมาสำรวจตัวน้องกัน เอาละครับ ผมแกะตัวน้อง mokoko ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกลิ่นของน้องก็คล้ายกับรุ่นหนึ่ง ถ้าจมูกผมไม่ผิดนะครับ นี่กลิ่นเหมือนกันเลย แล้วก็อันนี้ก็ยังเป็น character เหมือนเดิมนะครับ มีจมูกเป็นรูปหัวใจ แล้วก็มีการกรีดตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวน้องก็มีความสามารถพิเศษเหมือนเดิมก็คือขยับตาได้แบบนี้ซ้ายขวา น่ารักมากๆ หัวน้องก็ขยับได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พวกแขนกับขาน้องก็สามารถขยับได้เช่นเดียวกัน แต่น้องคนนี้นี่ดูเป็นแบบกุลสตรีมากๆนะครับ เพราะว่าใส่แบบหมวกปีกแบบนี้คือแบบเฮ้ยสวยงามมากๆอ่ะ แล้วก็ดูชุดเขาก่อน นี่ชุดจะประมาณนี้เป็นผ้าขาวๆ แล้วก็ผูกตรงนี้คล้ายๆเหมือนโบ แล้วดูลายเป็นรูปดอกไม้สีขาวๆ ก็จะตรงกับตัวดอกที่เขาทัดไว้ที่หูด้วยนะ นี่น่ารักมากๆ นอกจากจะมีตัวชุดผ้าสีขาวแล้วเขายังมีชุดตรงนี้อีกที่เป็นแบบเสื้อสีชมพูแขนยาว คือแบบลูกผู้ดีอ่ะคุณหนูมาก โอ้โห บูก็บูเหอะอาจจะสู้ mokoko ไม่ได้นะครับด้วยความแบบเป็นสาวหวานของตัวน้องเอาละอันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหน้าของตัวน้องนี่ อันนี้จะเป็นตัวด้านข้างนะครับนี่ด้านบนเราก็จะเห็นตรงนี้เอ่อก็ยังทัดดอกไม้อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวด้านหลังของน้อง แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านข้าง อันนี้จะเป็นตัวด้านบนแล้วก็ ด้านล่างนะครับก็จะมีเขียนโลโก้ของตัว Pop Mart กับคาซิงตัวหมวกผมคิดว่าน่าจะถอดออกได้นะเพราะเมื่อกี้ขยับขยับเนี่ยมันก็มีความแบบดึงออกได้อะหมวกตรงนี้น่าจะดึงได้ชุดนะครับอาจจะ แกะยาก ชุดชุดมันไม่มีรอยรอยแบบตะเข็บใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันอาจจะแบบ ดึงออกประมาณนี้ดึงข้างออกแต่ว่าผมไม่ได้ลองดึงดูนะเพราะรู้สึกว่าน้องแน่นไปหมดนะน่าจะถอดชุดยากหรืออาจจะถอดชุดไม่ได้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วตัวน้อง mokoko เวอร์ชันนี้ก็ยังน่ารักแล้วก็กุลสตรีมากๆถ้าเทียบกับเวอร์ชันที่หนึ่ง แกะกล่องเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวน้อง mokoko เวอร์ชันสองครับ Fall into Spring ซึ่งก็มีทั้งตัวที่เป็นพวงกุญแจแล้วก็ตัวเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่นะครับน้องน่ารักมากๆแล้วก็มีกลิ่นแล้วก็แบบเป็นเวอร์ชันที่ดูกุลสตรีกว่าเวอร์ชันแรกมากๆเลยทีเดียวก็ไม่แปลกใจที่เวอร์ชันนี้เนี่ยใครหลายๆคนจะชื่นชอบแล้วก็ราคาแรงกว่าเวอร์ชันแรกซะอีกเอาละครับผมคงต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ